ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 354 เซียวเหยียนเองก็ตกใจก่อนจะหันไปบอกกับควินเอ๋อว่า เช่นนั้นคงต้องให้เจ้าคุ้มกันข้าอีกรอบหนึ่งควินเอ๋อเองก็ยิ้ม พอเห็นแบบนั้นเซียวเหยียนก็หาก้อนหินก้อนหนึ่งนั่งขัดสมาธิเข้าญาณปานยุทธมากมายก็ค่อยๆตลบอบอวนจากในกาย ปิดล้อมรัศมีประมาณ100 เมตรพอเห็นว่าเซียวเหยียนกำลังเข้าญาณควินเอ๋อเองก็หาก้อนหินก้อนหนึ่งเข้าญาณเหมือนกัน รัศมี100 เมตรขึ้นไปจะถูกนางจับสัมผัสได้หลังจากนั้นความเงียบก็เข้าปกคลุมอีกรอบหนึ่ง แต่ทว่าหลังจากความเงียบดำเนินไปประมาณ2 ชั่วโมงในที่สุดก็มีเสียงเท้าลมดังขึ้นในจังหวะนั้นควินเอ๋อเองก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับมองไปยังทิศเหนือด้วยดวงตาที่มีแต่ความดุก้าว ในเมื่อมาแล้วใหญ่ต้องลับๆล่อๆหรือคนตระกูลหุ่นตอนนี้ตกต่ำถึงระดับนั้นแล้ว โอ้สมกับเป็นสายเลือดชั้นเทพแห่งตระกูลกู่ญาณสัมผัสนับว่าว่องไวเฉียบขาดจริงๆน่าเลื่อมใสน่าเลื่อมใสหลังจากเสียงควินเอ๋อจบลงตรงนั้นก็ปรากฏขั้วอากาศกระเพื่อมพร้อมกับเงาร่างสองสายปรากฏออกมากลิ่นอายเย็นละเยือกตลบอบอวนไปทั่วเงาคนสองคนนั้นปรากฏออกมาก็เหยียบย่างอากาศมาปรากฏอยู่เบื้องหน้าควินเอ๋อหลังจากนั้นคนหน้าสุดก็เงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่าเป็นหุนยาแห่งตระกูลหุน หุนยาขวัญกล้ามากควินเอ๋อมองขุนยาด้วยแววตาที่อยากจะฆ่าอีกฝ่าย เฮ้อเฮ้อนี่เกี่ยวอันใดกับขวัญกล้าฐานะเจ้าไม่มีแรงคุกคามต่อข้ามาก อันที่จริงข้ากลับอยากรู้ว่าถ้าคนที่มีสายโลหิตชั้นเทพอย่างเจ้าเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นตระกูลกู่จะวุ่นวายขนาดไหน ขุนหยาพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมแววเย็นชาอาศัยพวกเจ้างั้นหรือควินเอ๋อถามขึ้นตอนนี้เปลวเพลิงสีอำพันนั้นเริ่มปรากฏออกมาจากร่างกายควินเอ๋อ ข้ารู้ต่อกรเจ้าออกจะลำบากอยู่บ้างฉะนั้นเป้าหมายของข้าไม่ใช่เจ้าแต่เป็นเขา หุนหยาหัวเราะพร้อมกับนิ้วมือชี้ไปทางเสี่ยวเหยียน ความจริงข้าสังเกตเห็นร่องรอยของพวกเจ้าผ่านดวงตาวิญญาณตั้งแต่1 เดือนก่อนแล้วเพียงแต่ไม่สบโอกาสลงมือ แต่โชคดีที่โอกาสดีๆแบบนี้นับว่ามาถึงจนได้ควินเอ๋อเห็นแบบนั้นก็อดจะหัวเราะไม่ได้ก็เลยพูดว่าเจ้ามาลองทดสอบดูก็แล้วกัน ตามคำเรียกร้องขุนหยาพูด หุนลี่ลงมือพร้อมกันฆ่านางซะได้พอได้ยินแบบนั้นคนชุดดำด้านข้างหุนยากลับทำการถอดหมวกคลุมศีรษะออกปรากฏใบหน้าที่มีรอยแผลมากมายดวงตาของคนผู้นี้ต้องบอกว่าเป็นพวกที่ไร้น้ำใจขนาดเห็นควินเอ๋อที่มีความงามระดับล้มเมืองเขากลับไม่สนใจคิดว่าคุณหนูควินเอ๋อน่าจะเคยได้ยินหุ่นลี่มาบ้างกะมังเฮ้อเฮ้อระยะที่ผ่านมาตระกูลกูกับตระกูลหุ่นปะทะกันลับๆมีผู้แก่งกล้าตระกูลกูจบชีวิตในมือเขาไม่ใช่น้อยแน่นอนบาดแผลมากมายบนร่างเขาก็คือคนเหล่านั้นทิ้งเอาไว้ให้ ขุนยาพูดขึ้น ข้ารู้พลังฝีมือเจ้าร้ายกาจแต่ข้ากลับอยากดูเช่นกันว่าเจ้าจะต้านรับการประสานกำลังของระดับเซียนพยุทธ์8ดาว2คนได้อย่างไรควินเอ๋อกลับไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นนางค่อยๆลุกขึ้นจากก้อนหินพร้อมกับเปลวเพลิงอาบไปทั่วดวงตาจังหวะเดียวกันนั้นทางด้านขุนลี่ก็พุ่งทะยานเข้าใส่เสี่ยวเหยียนที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่พร้อมกับโจมตีไปทางควินเอ๋อนางพอเห็นท่าโจมตีของหุ่นลี่ควินเอ๋อเองก็ใช้ฝ่ามือฟาดเข้าใส่กำปั้นของหุ่นลี่เหมือนกัน กำปั้นปะทะฝ่ามือ แรงกระแทกกันน่ากลัวก็ทำให้หินมากมายเกิดการระเบิดรอบข้างหลังจากนั้นร่างหุ่นลี่ก็กระเด็นออกไป2ก้าวแต่ใบหน้าของเขานั้นกลับมีความสนุกที่ได้ปะทะกับคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาเองก็ยังคงบุกโจมตีต่อไปเผชิญกับท่าโจมตีที่ดุมากของหุ่นลี่ควินเอ๋อเองกลับว่าเท้าเป็นท่วงท่าพิสดารในการหลบการโจมตีของหมัดนั้นและนางยังใช้ฝ่ามือโจมตีใส่ร่างหุ่นลี่ถึงแม้ว่าหุ่นลี่จะมีท่าทางวิปริตแต่เมื่อเจอกับฝ่ามือควินเอ๋อเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากรูปการที่เห็นหุ่นลี่ดูเหมือนว่าจะโจมตีดูเดือดแต่จริงๆแล้วเนี่ยชัดเจนว่าเป็นฝ่ายของควินเอ๋อนั้น ที่ครองความได้เปรียบสภาพนั้นก็เหมือนกับวัวป่าตกมันไล่ขวิดผีเสื้อต่อให้โจมตีมากมายขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่สามารถสร้างแรงคุกคามให้กับผีเสื้อตัวนี้ได้ หนึ่งฝ่ามือสามารถทำให้หุ่นลี่กระเด็นออกไปได้ควินเอ๋อก็ทำการผนึกเปลวเพลิงให้กลายเป็นแส้เส้นหนึ่งจังหวะที่แส้คีสีทองนั้นปรากฏออกมา นางก็ฟาดแส้ใส่ทางด้านหุ่นลี่แต่จังหวะนั้นกลับมีโซ่สีดำเข้ามาปะทะกับแส้ทันทีเกิดการปะทะกันรุนแรง เฮ้อเฮ้อไม่เสียแรงที่เป็นผู้ครอบครองสายโลหิตชั้นเทพญาณสัมผัสฉับไวมากคนที่โจมตีควินเอ๋อก็คือขุนหยาตอนนี้ขุนหยาอ้าปากกว้างพร้อมกับปลดปล่อยมังกรสีดำออกมามังกรสีดำคำรามด้วยเสียงโหยหวนแต่ถ้ามองดีๆจะรู้ว่ามังกรตัวนี้ผนึกขึ้นมาจากวิญญาณมากมายและเสียงโหยหวนนั้นก็คือเสียงของวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมาน วิธีการต่ำช้ามากพอเห็นมังกรตัวนั้นกระโจนเข้ามาควินเอ๋อเองก็ด่า ขณะจะลงมือกลับปรากฏลมหอบหนึ่งซัดเข้ามาจากด้านหลังนางพอนางหันไปก็พบว่าหุ่นลี่กำลังลอบโจมตีนางอยู่เผชิญหน้ากับผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์8ดาว2คนต่อให้เป็นควินเอ๋อก็ยังต้องตึงมืออยู่บ้างจังหวะนั้นควินเอ๋อเองก็ทำการสลับท่ามือเปลวเพลิงสีทองมากมายปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้าแห่งนี้หลังจากนั้นก็กลายเป็นมือขนาดใหญ่ตะปบไปทางกรงเล็บมังกรสีดำ ฝ่ามือสีทองจับไปที่กรงเล็บมังกร อุณหภูมิร้อนนั้นทำให้ร่างวิญญาณเหล่านั้นแตกสลายกลายเป็นความว่างเปล่าพร้อมกับเสียงโหยหวนที่น่าสังเวชเวทนา หลังจากควินเอ๋อสามารถทำลายมังกรดำได้สำเร็จก็มีคนลอบโจมตีจากด้านหลังอีกรอบหนึ่งควินเอ๋อเห็นแบบนั้นก็สลับท่ามือทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างแรง ทำให้หมอกหนามากมายเหล่านั้นถูกกระจายจนกลายเป็นเบาบางไปสามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นหลังจากการปะทะกันครั้งนี้หุ่นลี่เองก็เหมือนจะได้รับบาดเจ็บภายในบนใบหน้าที่มีแต่บาดแผลเขาตอนนี้ปรากฏความซีดเซียวถึงแม้ว่าจะสามารถทำให้ขุนลี่กระเด็นออกไปได้แต่ควินเอ๋อเองก็มีฝ่ามือที่ชาขึ้นมาจากการปะทะ ยังไงหุ่นลี่คนนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาที่สามารถคุกคามนางได้ถึงระดับนี้หุนหย่าข้าว่าพวกเจ้าสองคนคงไม่อยากออกจากพิภพกูแบบมีลมหายใจใช่ไหม มือนวลของควินเอ๋อนั้นบีบแน่นขึ้น เฮ้อเฮ้อเรื่องนี้คุณหนูควินเอ๋อไม่ต้องวิตกแทนหุนหย่าหัวเราะ สายตากลับมองลงไปเบื้องล่างตรงนั้นเสี่ยวเหยียนกำลังทำสมาธิปานยุทธรอบตัวนั้นเกิดการผกผันอย่างมากมาย เวลาสั้นๆไม่อาจสังหารควินเอ๋อเห็นทีต้องจัดการเสี่ยวเหยียนก่อนหลังจากการปะมือหลายยกทางด้านหุนหยาก็เริ่มรู้แล้วว่าพลังฝีมือควินเอ๋อไม่ธรรมดาต่อให้เขาประสานกำลังกับหุนลี่ยังไงก็ไม่สามารถฆ่านางให้ตายได้ในวันนี้แต่ถ้าเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเสี่ยวเหยียนที่กำลังทะลุด่านตอนนี้เสี่ยวเหยียนไร้การป้องกัน ถึงแม้ว่าการบรรลุครั้งนี้จะเป็นเพียงระดับเซียนพยุทธ์6ดาวแต่ขุนหยาที่เคยเห็นเสี่ยวเหยียนสู้กับกูเหยามาแล้วเขารู้ว่าพลังต่อสู้เสี่ยวเหยียนแข็งแกร่งมากกว่าภายนอกที่เห็นด้วยตาเปล่าได้ หุนลี่เจ้าไปฆ่าเสี่ยวเหยียนข้าจะสกัดนางเอาไว้เองพอได้ยินเสียงตะโกนของหุนหยานั้นหุนลี่ก็พุ่งโจมตีเสี่ยวเหยียนทันทีแต่ในจังหวะนั้นควินเอ๋อเองก็พยายามจะเข้ามาสกัดเขาเอาไว้ แต่ควินเอ๋อก็ถูกสกัดโดยโซ่มากมายจากขุนหยาเหมือนกันโซ่เหล่านี้สามารถทำร้ายผู้แข่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์ได้เมื่อรวมกันก็จะมีพลังอย่างมากต่อให้เป็นควินเอ๋อก็ยังไม่อาจทำเหมือนว่ามันไม่มีตัวตนได้ คุณลี่เจ้ากล้าแตะต้องเขาสุสานสวรรค์ก็คือที่ฝังศพของเจ้าเผชิญหน้ากับขุนลี่ท่าโจมตีที่ดุเดือดของเขานั้นควินเอ๋อสามารถใช้เปลวเพลิงสีทองสลายโซ่เหล่านั้นให้กลายเป็นความว่างเปล่าได้ สตรีนางนี้พลังฝีมือร้ายกาจมากหากต่อสู้ตัวต่อตัวข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางแน่ พอเห็นว่าโซ่เหล่านั้นเนี่ยพังพินาศไปขุนยาเองก็น่าเสียหลังจากนั้นก็มองไปยังพื้นที่แห่งหนึ่งตอนนี้หุ่นลี่มาถึงบริเวณที่เสี่ยวเหยียนนั่งขัดสมาธิแล้วแปลว่าเสี่ยวเหยียนไม่น่ารอดแล้วความเคลื่อนไหวของหุ่นลี่นั้นควินเอ๋อเองเห็นได้ชัดเจนในจังหวะนั้นควินเอ๋อใช้หอกสีทองด้ามหนึ่งพุ่งไปทางหุ่นลี่แต่หุ่นลี่กลับไม่เกิดความหวาดกลัวแม้แต่น้อยนิดเขายังคงพยายามจะโจมตีเสี่ยวเหยียนต่อไปต่อให้ถูกควินเอ๋อโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่วันนี้เสี่ยวเหยียนยังไงก็ต้องตาย พอเห็นฉากนี้ควินเอ๋อเองก็หน้าซีดไป ตามได้ดวงตานางเริ่มปรากฏความบ้าคลั่งแต่ทว่าในจังหวะที่ทางด้านของควินเอ๋อกำลังจะบ้าคลั่งเสี่ยวเหยียนก็ลืมตาขึ้นมาพอดีพร้อมกับใช้ฝ่ามือฟาดไปที่หุ่นลี่อย่างแรง ฝ่ามือมหาเทวะหนึ่งฝ่ามือฟาดออกไปบ่วงแสงสีดำที่บันดาลให้ผู้คนเหน็บหนาวไปถึงส่วงก็แผ่ขยายจากมือของเขาออกไป ชั่วขณะนี้หุ่นลี่ที่ปั้นหน้าดุเหี้ยมในตอนนี้ดวงตาปรากฏแววตกใจสุดขีดบ่วงแสงสีดำทะมึนประหนึ่งหลุมมืดอันลี้ลับนั้นแผ่ขยายจากฝ่ามือเสี่ยวเหยียนอย่างไวไม่ทันกระพริบตาก็พุ่งชนกับหุ่นลี่ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมนั้นเต็มๆเจ้าหมอนี่ตอบสนองไวจนน่ากลัวพอเห็นบ่วงแสงสีดำนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆหุ่นลี่เองก็ตกใจด้วยพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ไม่สามารถต้านรับการโจมตีของเขาได้แน่แต่เสี่ยวเหยียนกลับสามารถใช้เสี้ยววินาทีนั้นสำแดงทักษะยุทธออกมาได้นี่คือสิ่งที่เขาตกใจมากทันทีที่บ่วงแสงนั้นกระทบร่างหุ่นลี่หุ่นลี่ก็รีบนำหมอกสีดำมากมายมาต้านรับเอาไว้แต่หุ่นลี่คนนี้ไม่เหมือนกับผู้เฒ่าใจสิ่งตรงที่ร่างถูกกลืนกินไปแปลว่าพลังฝีมือของเขาน่าจะเหนือกว่าผู้เฒ่าใจสิงอย่างเห็นได้ชัดพอเห็นว่าบ่วงแสงถูกยับยั้งเอาไว้เสี่ยวเหยียนก็ยิ้มด้วยความชั่วร้ายพร้อมกับกอกปานยุทธใส่เข้าไปในนั้นถึงขนาดทำให้แขนเสื้อของทางด้านหุ่นลี่ระเบิดพร้อมกับมีเลือดมากมายไหลลงมาจากแขนทั้งสองข้างนั้นตอนนี้หุ่นลี่รู้สึกถึงพลังสยดสยองที่มาจากบ่วงแสงนั้นเขาสัมผัสได้ว่าพลังดูดนั้นมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นหากปล่อยไว้แบบนี้ช้าเร็วเขาจะหมดหนทางต้านบ่วงแสงสุดท้ายเขาต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ระเบิดวิญญาณในจังหวะนั้นหุ่นลี่เองก็ตัดสินใจเฉียบขาดระเบิดวิญญาณมากมายเหล่านั้นเพื่อสกัดกั้นบ่วงแสงที่กำลังจะดูดตัวเองเข้าไปและแรงระเบิดจากร่างวิญญาณเหล่านั้นก็ทำให้เขานั้นกระเด็นออกไปสามารถลอดพ้นจากระยะการโจมตีของบ่วงแสงไปได้ สมกับเป็นยอดฝีมือตระกูลหน พอเห็นอีกฝ่ายสามารถต้านรับฝ่ามือมหาเทวะไว้ได้เซียวเหยียนเองก็พูดขึ้น มือขวาเขานั้นฟาดใส่ขั้วอากาศอีกรอบหนึ่ง หลังจากฝ่ามือนี้ของเซียวเหยียนบ่วงแสงสีดำที่ถูกแรงระเบิดจากร่างวิญญาณนั้นไล่กวดหุ่นลี่อีกรอบหนึ่งด้วยความเร็วและพุ่งชนอย่างหนักหลังจากการพุ่งชนครั้งนี้ต้องบอกว่าเลือดในกายขุนลี่แทบจะปั่นป่วนอวัยวะภายในเกิดการเคลื่อนย้ายผิดตำแหน่งเลือดก็สาดพุ่งออกมาร่างเองก็ปลิวออกไปประหนึ่งว่าว่าวขาดสายป่าน ในเมื่อลงมือแล้วเช่นนั้นก็ทิ้งชีวิตเอาไว้แล้วกัน โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ